ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ ตอนนี้ 10 โมงกับ 41 นาทีนะครับ ก็ช่วงสายๆนะครับ เราก็มาสรุปผล เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วก็พร้อมรายการ การแข่งขันนะครับ ฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ว่าราคามันเป็นยังไงนะครับ ยังอยู่ในโหมดเศร้า <laughs> โอ้โห จับตัวไหนหัวหน้าตายหมดนะครับ ต่อเนื่องกันเรียกว่ายาวแล้วนะ หลายนัดมากนะครับ จนเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ก็ ทยอย <laughs> สละเรือกันแล้วนะครับ ก็ทำไงได้ครับ ไปตามเนื้อหาและข้อมูลนะครับ อย่างเมื่อวานเนี้ยนะครับ ก็เกริ่นไว้แล้วครับ มันน่าจะเป็นบอลรองนะครับ ใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับ ก็ 4 คู่เนี่ย บอลรองไป 3 นะครับ บอลต่อมาคู่หนึ่ง มันเป็นคู่ที่เลือกมาหน้าช่องเลย โอ้โห มันอะไรมันจะเฮงขนาดนั้นใช่ไหม ไปเลือกคู่ดินาโมเคียฟเจอกับเรดบูลซาบวกนะครับ เป็นคู่เดียวเลยครับที่บอลต่อนะครับเข้า ก็คือเรดบูลซาบวกเนี่ย เอาชนะเคียฟไปได้ 2-0 นะครับ ที่เหลืออีก 3 คู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกาลาตาสลายเนี่ย บุกไปแพ้เลยนะครับ บุกไปแพ้ยังบอย 2-3 นะครับ เมาโม่เล่นในบ้านเนี่ย ก็หลุดฟอร์มไปเลยครับ แพ้ต่อสปาร์ตาปาร์คไป 0-2 นะครับ หรือแม้กระทั่งมิดทิแลนด์นะครับ ที่ต่อขาด 1 ลูกเนี่ย เล่นในบ้านก็ทำได้แค่เสมอกับสโลวานบาติสลาวาไป 1-1 นะครับ ดูดิ ทำกันอีกแล้วนะครับ ในนอร์เวย์ดิวิชั่น 1 นะครับ โรเซนบอกนะครับ ก็ไล่ถล่มริวสตอมไปถึง 4-0 นะครับ คู่ทางเลือกที่ผมเลือกให้นะครับ ในกลุ่มไลน์อีกนะครับ ฟินแลนด์ไวคาลิก้าเมื่อคืนคู่หัวค่ำเลย 4 ทุ่มนะครับ ก็ยังโดนอีกนะครับ กานิสตันเฮลซิงกิเจอกับมาเรียนฮามเนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นราคาที่แปลกมากนะครับ เพราะ กานิสตันเนี่ย ไหลจากครึ่งลูก-5ก็มาเป็นครึ่งควบลูก-5เหมือนเดิม ทั้งๆไอ้มาเรียนฮามเนี่ยมันแพ้หลุดลุ่ยครับ แล้วก็กานิสตันเนี่ยชนะมา 3 เกมติดนะ แต่สุดท้ายแล้วนะครับ แม้ว่ามาเรียนฮามจะนำได้นะ ผมก็โอ้โหสบายแล้วครับ ครึ่งแรกมาเรียนฮามนำ 1-0 แต่สุดท้ายนะครับ ก็กานิสตันมาไล่ตีเสมอ แล้วก็มาซัดประตูชัยก่อนหมดเวลาประมาณสัก 4-5 นาทีเท่านั้นเอง <laughs> ก็โดนไปอีกครึ่งหนึ่งนะครับ โดนไปอีกหูหนึ่ง โอ้ย เละตุ้มเป๊ะเลยนะครับ ในขณะที่คอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ โอ้โห วิกตอเรียกิมาไลส์ต่อแพงแต่ก็แรงนะครับ รถซื้อแกงจริงๆนะครับ ไล่ถล่มชาลินกี้โมสตาไป 3-0 นะครับ ฟินแลนด์คัพรอบรองชนะเลิศนะครับอินเตอร์ตูคูนะครับบุกไปเอาชนะฮาก้าได้2-1นะครับ ในเดนมาร์กดิวิชั่น1นะครับโอเดนเซ่ทีมจ่าฝูงก็ไม่มีปัญหานะครับ ไล่ถล่มทีมรองจ่าฝูงอย่างเฟเดริเซียไปถึง 3-0 นะครับ โคดิ้งนะครับเล่นในบ้านก็แพ้ต่อเอสเบิร์กไป1-2เวนซิเซลนะครับเล่นในบ้านก็แพ้ต่อโฮโบไป0-3นะครับ นี่คือผลของเมื่อคืนนี้นะครับ ส่วนค่ำคืนวันนี้ ยังอยู่ในโหมดยุโรปครับ <laughs> ยูโรปาลีกกับคอนเฟอเรนซ์ลีกครับโอ้โหเห็นจนกลัวแล้วนะครับโอ้โหบอล รอบคัดเลือกใน ยุโรปทั้ง3ถ้วยนี่ต้องเรียกว่า ผมผิดแทบจะทุกคู่เลยนะอันนี้ก็รับตามสภาพนะครับเพราะว่าช่องเนี่ย ไม่เคยปิดกั้นอยู่แล้วนะครับแพ้ก็คือแพ้นะครับ ชนะก็บอกว่าชนะนะครับ วันนี้ในยูโรปาลีกกับ คอนเฟอเรนซ์ลีกเยอะมากนะครับรวมๆกันแล้วไม่ใช่จะล่อ30คู่เอาเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับ รอบ6ทุ่มมี4คู่นะครับ โมเล่นในบ้านเป็นต่อเอลฟ์บอกเนี่ย1ลูกนะตอนนี้นะครับ วิกตอเรียพาวเซนเล่นในบ้านเป็นต่อฮาร์ดจากสกอตใช่ไหมลูกควบลูกครึ่งนะครับLASK ลินเล่นในบ้านเป็นต่อสเตวัวบูคาเลสครึ่งลูกวัดใจนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายในรอบ6ทุ่มนะครับ ลิกาสเนี่ยเล่นในบ้านนะครับต่อแค่เสมออาโปเอลนิโคเซียครับราคาเสมอเท่านั้นนะครับ ก็แหมเจ้าบ้านต่อหมดทั้ง4คู่ในรอบ6ทุ่มนะครับ6ทุ่มครึ่งมีคู่หนึ่งนะครับ PAOK ซาโลนิก้านะครับเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อแชมล็อกโลเวอร์นะครับกระจุยกระจายครับตอนนี้2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับ ในรอบตีหนึ่งมี3คู่นะครับ ลูโดโกเรตเลดการ์ดนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเปโตคุปลูกครึ่ง เฟเรนวาลอสนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อโบเล็กบัญจาเนี่ยลูกครึ่งควบ2เลยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้ายในรอบตีหนึ่งนะครับมัคคาบี้เทวาวีฟนะครับเล่นสนามกลางทิปอีกแล้วนะครับ ก็เป็นต่อ บัสคาโทโพล่านะครับครึ่งควบลูกนะครับสนามกลางเมื่อคืนก็อุตส่าห์ถือเคล็ดถือดวงแล้วนะครับว่า พวกที่เป็นสนามกลางทิปเนี่ยมักจะทำผลงานได้ดีนะครับก็มาสะดุดในนัดที่เราไปจับอีก เอาสิ รอบตีหนึ่งครึ่งมีคู่เดียวนะครับ เบซิกตัสนะครับบุกไปต่อลูกาโน่ครึ่งลูกครับสนามกลางอีกแล้วนะครับ ตีหนึ่งสี่สิบห้า 2คู่นะครับอาแจกอัมสเตอร์ดัมนะครับบุกไปต่อจากเกียโรเนียครึ่งลูก แล้วก็อันเดอร์เลชนะครับ บุกไปต่อดินาโมมินสนามกลางนะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ปิดท้ายยูโรปาลีกตีสองครึ่งนะครับบราก้าอีกแล้วบราก้ามาสุดท้ายอีกแล้วนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อลาปิดเวียนนา1ลูกนะครับ ทีนี้ เราดูภาพรวมในยูโรปาลีกนะครับราคาเนี่ยแพงเกือบทุกคู่เลยนะครับ ยังจับทางยากเอาตรงๆนะ ยังจับทางยากแต่ดูจากราคาที่เขาออกมาเนี่ยนะครับดูจากราคาที่เขาออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วอิงกับทีมใหญ่ นะครับอิงกับทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นบราก้านะครับอันเดอร์เลชอาแจกอัมสเตอร์ดัมเบซิกตัสนะครับ พวกเนี้ยโมอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า มันต่อแพงนะ ต่อแพงแทบทุกคู่เนี่ยยิงเม็ดนึงแทบจะไม่ได้กินเลยนะเนี่ยได้กินไม่กี่คู่เองนะแล้วต่อเป็นลูกเนี่ย ส่วนใหญ่มันต้องให้สกอร์ขาดขาดทั้งนั้นเลยนะครับถึงจะได้นะ ก็เดี๋ยวบทวิเคราะห์เราไปว่ากันช่วงค่ำกันแล้วกันนะครับตอนนี้ก็เอาราคา คร่าวๆให้เห็นภาพกันก่อนนะครับ ถัดไปเป็น Conference League นะครับ Conference League เนี่ย รอบ 5 ทุ่มมี 3 คู่นะครับ ก็จะมีลีเกวอร์ซอนะครับเล่นในบ้านเนี่ยเป็นต่อดีต้าจีรานอยู่ 2 ลูกเลยครับโอ้โหแล้วก็ พิวนิกนะครับเล่นในบ้านนะครับเป็นต่อแค่ราคาเสมอ เซลเย่นะครับ อันนี้ต่อน้อยเว่อร์เลยนะครับ แล้วก็มาลาดาโบเลสลาฟนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อปาร์คซิเซกแล้วครับครึ่งควบลูกนะครับ 5 ทุ่มครึ่งมีคู่เดียวนะครับสนามกลางนะครับ ปาเนเวซิสนะครับก็เป็นต่อราคาแค่เสมอกับ The New Saints นะครับ 6 ทุ่มมี 4 คู่นะครับ โคเปนเฮเกนเล่นในบ้านเป็นต่อคิวมานอกลูกครึ่งควบ2นะครับ SK บานนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อแอสทาน่าลูกครึ่ง <laughs> แล้วก็ เยอร์กาเด้นนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อมาริบอร์ครึ่งควบลูกนะครับ คู่แรกผมหลุดไปนะมีไฮเดนเฮมนะครับ ไฮเดนเฮมนี่มัน อยู่เยอรมันหรือเปล่านะครับบุกไปต่อฮักเคนที่หน้าปอนะครับ แล้วก็ตี 1:40 ตี 1:15มีคู่หนึ่งนะครับKAA เกนนะครับบุกไปต่อปาติซานเบลเกตครึ่งลูก แล้วก็ 6 ทุ่มครึ่งนะครับ CFR คูเล่นในบ้านเป็นต่อปาฟอสครึ่งลูกนะครับ รอบตี 1มี 2 คู่นะครับม่วงมหาการฟิออเรนติน่านะครับ เล่นในบ้านนะครับเป็นต่อปุสกัสอะคาเดเมียนะครับ2ลูกเลยนะครับ แล้วก็สนามกลางนะครับริวเบติส บุกไปต่อคีฟบาสลูกควบลูกครึ่งนะครับ ตี 1:45นะครับอิสตันบูลบูยูเชกนะครับบุกไปต่อเซนต์แพทริก ลูกครึ่งอันนี้ก็สนามกลางนะครับ เรียวเบติสกับเซนต์แพทริกเนี่ยเตะสนามกลางนะ เดี๋ยวนะเรียวเบติสไปเยือนคลิปบาสสนามกลางนะครับอิสตันบูลบูยูเชกไปเยือนเซนต์แพทริกก็สนามกลางนะครับ ตี 1:45 KI Klaksvik สนามกลางอีกแล้ว เล่นในบ้านราคาเสมอนะครับกับ SJK Helsinki นะครับ เชลซีมาแล้วนะครับ เล่นในสแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ เจอกับเซอร์เวตเนี่ยต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งนะครับ แล้วก็ล้องนะครับล้อง เล่นในบ้านนะครับ ก็เป็นต่อพานาติไนกอส 1 ลูกนะครับ ปิดท้ายด้วยเซนต์กันเลนนะครับ เล่นในบ้านเป็นต่อแท็บซอนสปอร์หน้าปอนะครับ จริงๆอ่ะ มันดูแล้วมันก็ดูดีเหมือนทุกคู่เลยนะ แต่ว่า พลิกมากจริงๆนะครับ มันพลิกมากนะครับ สังเกตได้ว่านะครับ สังเกตได้ว่าเนี่ย ราคาเนี่ยอ้างอิงไปที่เจ้าบ้านค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นราคาที่สูงเหมือนยูโรป้าเลยนะครับ ทีมที่เป็นต่อและบุกไปเยือนเนี่ย ผมว่า ดูไม่น่าจับเลยนะครับ ทั้งไฮเดนฮิม KAA เกน เรียวเบติส แล้วก็อีสตันบูเนี่ย ไอ้4ตัวเนี้ยนะครับ เป็นทีมเยือนนะครับ เป็นทีมเยือนแล้วก็ ต่อค่อนข้างวัดใจอ่ะ โดยเฉพาะไอเรียวเบติสกับอีสตันบูเนี่ย บุกไปต่อเขาเนี่ยต้องยิง2เม็ดนะครับ ต้องยิง2เม็ด ส่วนไอเกนกับไฮเดนฮิมเนี่ยเม็ดเดียวนะครับ เม็ดเดียวกินนะ ก็เยอะมากครับ เยอะมาก ทีนี้ถ้าเราหันไปดูลีกเล็กว่าคืนนี้มันมีอะไรประกอบอยู่นะครับ ก็จะมีไอซ์แลนด์พรีเมียร์คู่หนึ่งนะครับ ดึกเลยนะครับ ตี 3นะครับ KR เรยวิกนะครับ บุกไปต่อโคปเปอร์วอล์ก1ลูกนะครับ แล้วก็ มีฟินแลนด์คัพรอบรองชนะเลิศนะครับ น่าจะเป็นคู่ที่2 คู่แรกเมื่อวานอินเตอร์ตูคูชนะไปแล้วนะครับ เตะ 5 ทุ่มนะครับไชน่าโจแอนเจอกับคูพีเอสนะครับ โอ้โห ไชน่าโจแอนเจอกับจ่าฝูงนะครับ ราคาแค่เสมอนะครับ ลีกทูอังกฤษมีคู่หนึ่งนะครับ น็อตเคาน์ตี้เจอกับกิมสบี้ทาวน์นะครับ เจ้าบ้านน็อตเคาน์ตี้เป็นต่อครึ่งลูก ไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1มี2คู่ตี 1นะครับฟอสเนอร์ทีมรองจ่าฝูงเล่นในบ้านเป็นต่อ IR เล็กยวิกหน้าปอนะครับ แล้วก็เอ็นยักวิกนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อกลอตต้า1ลูกนะครับ จริงๆบอลลีกเล็กเนี่ย บอลลีกเล็กเนี่ยเท่าที่มองนะ ราคามันดูโดดเด่นอยู่2ตัวนั่นก็คือไอซ์แลนด์พรีเมียร์กับไอซ์แลนด์ดิวิชั่น1นะครับ คู่ที่ต่อเป็นลูกเนี่ย ดูแล้ว น่าสนใจเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะไอ้เจ้าเอ็นยักวิกอ่ะ เดี๋ยวดูกันว่า รอเช็คราคาอีกทีครับ ว่าราคามันจะดีดดิ้นขนาดไหนในรอบค่ำเนาะ คือเราจะสลับเวลาไปละนะครับ ถ้าช่วงเช้าเนี่ย ราคามันอาจจะเปลี่ยนไปเยอะนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มาดูคลิปก็บางทีมัน ราคามันเปลี่ยนเยอะนะครับ ผมก็เลยย้ายเวลานะครับ จะเห็นได้ว่านั่งข้างบอร์ดบางทีไปอยู่ช่วงเย็นนะมันไปอยู่ช่วงเย็นช่วงค่ำอะนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้สรุปผลแล้วก็ราคา ของ คู่ที่จะเตะในคืนนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ เข้ามารับชมรับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ส่วนท่านไหนที่อยากสนับสนุนผมนะครับ สนับสนุนช่องนะครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มจะห่วยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากดูแลกัน <laughs> อยากสนับสนุนกันก็ได้เสมอนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกเพื่อรับทัศนะส่งตรงถึงไลน์ส่วนตัวของท่านนะครับ ได้ที่ LINE ID นะครับ ทีเด็ดน้ามูนะครับ TDED นะครับ NAMOO นะครับ ประมาณนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในเรื่องของข้อมูลเนาะ เราก็ว่าไปตามข้อมูลแหละ ช่วงนี้ก็ ยอมรับเลยครับว่ามัน หลุดโลกไปเลยนะครับ หลุดโลกไปเลย ผมก็ยังงงตัวเองเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิก แล้วก็เพื่อนๆที่ติดตามหน้าช่องด้วยแล้วกันนะครับ ก็อยากให้มันออกมาดีแหละนะครับ แต่ในเมื่อผลมันมาแบบนี้นะครับ ก็ต้องไปแบบนี้นะครับ <laughs> ไม่มีหลบลี้หนีหายไปไหนอยู่แล้วนะครับ ผม ทำช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้ามาก็เข้าปีที่4ละ 4 ปีเต็มละ ก็ยังอยู่ที่นี่นะครับ ไม่ได้เปลี่ยนช่องหนีไปไหนนะครับ ก็ยังใช้ชื่อเดิม ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ยังวิเคราะห์ส่งข้อมูลเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เรา ก็ เน้นไปที่เนื้อหานะครับ ส่วนผลเนี่ย จังหวะมามันก็มา จังหวะไม่มาอย่างช่วงเนี้ยก็เละเทะครับ ก็ยอมรับสภาพนะครับ ยังไงก็กราบขอโทษเพื่อนๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ